เอ่อครับอันนี้ก็อีกคลิปนะครับเอ่อสวัสดีครับไก่พาชม ชาแนล นะครับ วันนี้ผมก็จะมาดูพามาดูการเอ่อ ความคืบหน้าความคืบหน้าของเอ่อเสา นะครับ เสาที่จะวางสแปนนะครับ ว่าเขา ก่อสร้างได้เร็วแค่ไหนนะครับ แล้วก็ จะจะ ได้กี่กี่เสาแล้วนะครับ ก็ วันนี้ผมจะให้ดูเอ่อทั้งการโหลดสแปนลงไปด้วยนะครับ แล้วก็จะให้ดูความคืบหน้าของการก่อสร้างเสา เอ่อเอ่อของ คานที่จะวางสแปนนะครับ เป็นเป็นเสา คอลัมน์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็นี่นะครับก็จะเป็นเสาคอลัมน์นะครับ ที่จะใช้ยกสแปนนะครับ ก็ ยังไปได้ไม่ถึงไหนนะครับ ก็ น่าจะเหลืออีกสักประมาณเอ่อ อีกสักสิบสแปนนะครับ ก็ทัด ตรง แอล จี สองนู้นนะครับ ก็จะมาถึงพอดีนะครับ ก็น่าจะ เป็นงานที่หยุดชะงักลงสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อรอให้เสาขึ้น ให้ทันนะครับ ตอนนี้เสาน่าจะขึ้นไม่ทันนะครับ เพราะเดี๋ยวทัดเดินมาเรื่อยๆครับ ก็ทัดจะเดินเร็วนะครับ ก็ สี่วันสเปนนะครับ ก็น่าจะขึ้นไม่ทันนะครับ เสาน่าจะ เอ่อ ต้องจอดรอเสาก่อนนะครับ ครับนี่ครับ ก็จะได้อีกสักประมาณสักสิบสเปนนะครับ ก็น่าจะมาถึงจุดจุดนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับส่วนส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ ตรงจุดเอ่อเขาเรียกอะไร ตรงเอ่อ บ้านใหม่สำโรงนะครับ ตรงบ้านใหม่สำโรงนะครับ ก็ตรงนี้ครับ ก็ ทัดก็เดินมาได้เรื่อยๆนะครับ ก็ ถ้าไม่มีติดปัญหาอะไรก็มันก็จะไวอยู่นะครับ ตอนนี้เสาก็ขึ้นไปได้อีก เล็กน้อยครับ ยังไม่เยอะนะครับ น่าก็อีกประมาณ เอ่อสิบสเปนนะครับ ก็ ก็ต้องหยุดรอเสาขึ้นก่อนนะครับ เพราะว่าเสาไม่น่าจะทันนะครับ ก็มันเป็นหน้าฝนด้วยนะครับ ก็ก็ทำงานก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ก็ที่ก็เฉอะแฉะนะครับ ก็ อีกสิบสเปนนะครับ ก็ดูแล้วอีกอีกที่นับดูเมื่อกี้ก็ น่าจะอีกสิบสเปนนะครับ ก็จะถึงแล้วนะครับ ทัดก็คงจะจอดรอให้เสาขึ้นก่อนนะครับ ครับนี่ครับก็อีก อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็ อีกสิบสเปนนะครับสิบสเปนพอดีนะครับ ก็ แอล จี สองก็ต้องมาจอดรอก่อนนะครับ เพราะว่าเสา ผมดูแล้วไงก็ขึ้นไม่ทันอยู่แล้วนะครับ ถ้า สี่วันสเปนนะครับ ก็ ถ้าไม่ติดขัดปัญหาอะไรก็ก็น่าจะ เอ่อขึ้นไม่ทันนะเสานะครับเพราะ เอ่อทัดนี่จะถ้าไม่ติดขัดอะไรก็จะเร็วมากนะครับสี่วัน span ห้าวัน span นะครับก็จะเร็วอยู่พอสมควรนะครับ ก็ครับเดี๋ยว อีกสักครู่ผมจะพาไปดูเอ่อ การเอ่อโหลด span ลงมาครับด้านล่างนะครับ ก็คือทัดตัวนี้นะครับทัด ที แอล ที สอง นะครับ โหลด span ลงมาด้านล่างแล้วก็ เอ่อจะเกา pot bearing ด้วยนะครับ โหลดลงมาและนั่งแล้วก็เกา pot bearing พร้อมนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ขั้นตอนการโหลดแล้วก็ ขั้นตอนการเอ่อเกา pot bearing นะครับ ก็จะดูว่าทันเวลาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูครับ นี่ครับเอ่อ นี่ครับทัดตอนนี้นะครับ เดี๋ยว อีกสักครู่เขาคงจะทำการเอ่อโหลด span ลงมานะครับ ก็นี่ครับ span เอ่อสูงสูงแบบนี้ครับ เดี๋ยวเขาจะ เอ่อ โหลดลงมานั่งที่หัวเสานะครับ นี่นะครับเอ่อเดี๋ยวอีกสักครู่เขาจะทำการโหลด span ลงมาข้างล่างกันนะครับ มานั่งที่หัวเสานะครับ ครับทางรถไฟความเร็วสูงเส้นนี้นะครับ ก็ไทยจีนนะครับ จะ ก่อสร้างตั้งแต่เอ่อ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ก็ตั้งแต่ เอ่อลำตะคอง ลาดบัวขาวนะครับ แล้วก็ผ่านมาเอ่อ บ้านใหม่สำโรงนะครับ แล้วก็สีคิ้ว แล้วยาวไปถึงเอ่อ กุดจิกนะครับ บ้านกุดจิกเอ่อ โคราชเลยนะครับ ไปถึงข้างในนะครับ แล้วก็ระยะทางก็อยู่ที่ประมาณเอ่อน่าจะสามสิบ เจ็ดกิโลประมาณนี้ครับสามสิบเจ็ดกิโล นะครับ ที่ถ้าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็จะยาวอยู่นะครับ เอ่อครับนี่ครับเดี๋ยวอีก สัก พักนะครับ ก็น่าจะทำการโหลด span ลงไปข้างล่างนะครับ โหลดไปที่นั่งนั่งที่หัวเสานะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นเบลลิ่งตัวที่ ติดไว้แล้วนะครับทางด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะโหลดอันนี้ลงไปนะครับเป็นนั่งอยู่ที่หัวเสานะครับ ก็จะลงรูพอดีครับอันนี้เขา เอ่อเอาไม้อัดปิดไว้เนี่ยเพื่อไม่ให้รูเอ่อเลอะหรือสกปรกนะครับ เขาก็จะแยกหน้าลายออกก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไม้อัดปิดไว้ก่อนนะครับ เพื่อกันเศษหินเศษอะไรลงไปในรูนะครับ นี่ก็จะเป็นเอ่อ เบลลิ่งนะครับขาเล็กๆเป็นขาโดเวลนะครับ ซึ่งเอ่อ จะมีความยาวอยู่นะครับ ก็พอดีความลึกของของรูด้านล่างนะครับ รูด้านล่างนี้นะครับ ซึ่งอาจจะมองไม่เห็นรูนะครับ อันนี้เขาเอาเอ่อ ไม้อัดปิด ปิดเอาไว้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวอีกสักครู่เขาจะโหลดสแปนลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเบลลิ่งนะครับอันนี้เบลลิ่ง นี่ครับให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็นตัวลักษณะหรือตัวใหญ่อยู่นะครับ ก็จะเดี๋ยวจะลงลงไปด้านล่างนะครับ นั่งที่หัวเสาพอดีนะครับ อันนี้ครับการสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับเขาก็จะสร้างคู่ไปคู่ขนานไปกับรถ ทางรถไฟเส้นเส้นเก่านะครับเส้นเส้นเดิมนะครับ เส้นที่วิ่งกันปัจจุบันนะครับ นี่เราก็จะสร้างคู่ขนานกันไป เรื่อยๆครับ คู่ขนานกับเส้นเก่าไปนะครับ นะครับเนี่ยพอดี เขาเปิดไม้อัดออกพอดีนะครับนี่จะให้ดูครับก็ เบลลิ่งก็จะลงไป ลงมาในรูนี่ครับสี่สี่รูนะครับ อันนี้เขา วางแบบแบบแบบเหล็กไว้แล้วนะครับแบบที่จะเทปูนเกา เอ่อเบลลิ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นรูสี่รูอย่างนี้ครับ นี่จะเป็นแบบเหล็กนะครับ นี่ครับขาโดเวลทั้งสี่ตัวนี้จะลงไปที่ที่รูพอดีนะครับ ลงสวมไปที่รูนะครับเสร็จแล้วเขาก็จะทำการเกาปูน จนจนเต็มรูนะครับเต็มเต็มรูด้านล่างนะครับ ครับนี่ครับผมก็จะให้ดูปูนที่เขาใช้เกาเบลลิ่งกันนะครับ ก็จะเป็นปูน ยี่ห้อนี้นะครับเป็นปูนนำเข้านะครับปูนเกา เป็นเป็นปูนนำเข้านะครับ จากต่างประเทศนะครับอันนี้ก็จะเป็น ใช้เฉพาะเกาเบลลิ่งอย่างเดียวนะครับจะจะอันนี้จะจะแข็งตัวเร็วนะครับ ก็ใช้อันนี้จะเป็นปูนเกาเฉพาะทางนะครับเฉพาะเอ่อเฉพาะงานจริงๆครับอันนี้นะครับ ก็จะสั่งนำเข้าเข้ามานะครับที่ไทยไม่มีนะครับ ก็ก็มีอยู่นะครับแต่จะเป็นคนละชนิดกันนะครับซึ่งไม่ค่อยจะใช้กันนะครับจะส่วนมากจะเป็น ปูนจากต่างประเทศนะครับที่นำเข้าเข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นปูนที่ใช้เกาเบลลิ่งนะครับเกาพอร์ตเบลลิ่ง นะครับ ก็ เอ่อการผสมก็จะคล้ายๆกับ การผสมปูนเอ่อเกาในท่อสลิงนะครับก็จะใช้ความเย็นใช้อุณหภูมิเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะ ขั้นตอนอาจจะไม่เยอะเท่ากับการเอ่อเกา เข้าไปในท่อสลิงนะครับ นี่ขั้นตอนจะน้อยกว่านะครับ นี่ก็เป็นปูนนำเข้านะครับ จากต่างประเทศนะครับ ตอนนี้เราสเปนเราก็ได้เริ่มโหลดลงมาแล้วครับโหลดลงมาแล้วนะครับ ก็ จะใช้ระยะเวลาอีกสักสักพักหนึ่งครับถึงจะ เอ่อนั่งที่หัวเสานะครับ ก็จะลงช้าหน่อยนะครับเพราะว่า ลงทีละ stroke jack นะครับก็จะช้าหน่อยนะครับใช้เวลาประมาณสัก เอ่อหนึ่งชั่วโมงนะครับประมาณนี้ครับหนึ่งหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะทำการเอ่อ เกา pot bearing กันนะครับ นี่ก็ลงมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยลงมาทีละนิดละนิดนะครับ ครับนี่ผมก็เอ่อขึ้นมาให้ดูใกล้ๆกันนะครับว่า เอ่อ หลังจากโหลดลงมาแล้วครับเอ่อเบลลิ่งจะนั่งอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับจะนั่งอยู่ที่เอ่อ สี่รูนี่นะครับ แต่ทีนี้เขาจะเอาแบบเหล็กมาไว้ก่อนนะครับมามามาวางไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเทปูนนะครับ แต่นี้เขาเขามาเตรียมไว้ก่อนนะครับ นี่ครับเอ่อ ขา dowel ทั้ง ทั้งทั้งสี่ตัวนะครับที่ขานี่ครับก็ จะลงมาที่ที่ที่รูนี้นะครับ ทั้งสี่รูนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเอ่อทำการเกาปูนนะครับ ตามแบบที่ที่ที่แบบเหล็กเขาวางไว้นะครับ วันนี้ครับก็ จะมีทีมงานคอยดูด้านล่างตลอดนะครับทั้งสองด้านนะครับ ด้านโน้นก็จะเหมือนกันนะครับคอยดูด้านล่างนะครับ เพราะว่าคนเอ่อ control การโหลดจะอยู่ด้านบนสุดนะครับ ซึ่งจะมองไม่เห็นด้านล่างเลยนะครับก็จะจำเป็นจะต้องมีเอ่อทีมงานอยู่ ด้านล่างด้วยนะครับคอยบอก คอยวิทยุบอกกันนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่คงจะถึงด้านล่างครับประมาณสักเอ่อชั่วโมงหนึ่งครับ นี่ครับกำลังเอ่อลงมาเรื่อยๆนะครับ โหลดลงมาเรื่อยๆนะครับก็จะใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะครับเพราะ stroke jack ก็ไม่เยอะนะครับลงมาเรื่อยๆนะครับ ครับนี่ก็โหลดลงมาได้เอ่อเกือบ เอ่อเกือบครึ่งแล้วนะครับก็ หลังจากที่เขาโหลดมาเสร็จเขาก็จะเอ่อเข้าแบบเกาเกาปูนก็จะเหมือนของเดิมแบบแบบอันอันนี้นะครับ เหมือนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสแปนด้านหลังที่เขา ทำการเกาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ ปูนก็จะอมเอ่อเบลิ่งเอาไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ที่ที่ที่ผมเปิดให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับก็ จะทำเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อสันปูนนะครับที่ที่ เอ่อความหนาของปูนนะครับที่ที่เขาทำการเกานะครับ นี่ครับก็จะอมเอ่อ ฐานของเบลลิ่งเข้าเข้าไปนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เกาก็จะเหมือนกันทุกทุก span นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เอ่อครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไก่พาชม ชาแนลก็มีการนำเสนอการโหลด span และก็การเกา pot bearing เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ใช้เวลาเยอะนะครับ อันนี้กว่าที่ span จะลงมานะครับ ก็ ก็จะเกาเหมือนกันครับ ก็ผมก็ให้ดูภาพไปแบบเมื่อกี้นะครับ ก็จะ ลงมาด้านล่างแล้วก็เกาเหมือนเหมือนกันนะครับ ทุกทุกอย่างนะครับ ก็ เออเดี๋ยวเอาไว้ดูคลิปหน้านะครับ ว่า ไก่พาชม ชาแนลจะมีอะไรมาให้ให้ดู ให้ชมกันอีกนะครับ ก็ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้กับชามเอ่อทางช่องไก่พาชม ชาแนลด้วยนะครับ ก็ สำหรับคนที่ติดตามแล้วก็ฝากขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ ทุกคำติชมทุกคำถามนะครับ ก็ พยายามจะตอบให้ให้ได้ทั้งหมดนะครับ ก็อันไหนตอบได้ก็จะตอบตอบไม่ได้ก็จะจะจะหาคำตอบมาให้นะครับทีหลังนะครับ ครับแต่สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไก่พาชม ชาแนลก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ชมกันคลิปหน้าครับว่าจะมีอะไรกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ไก่พาชม ชาแนล สวัสดีครับ